ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆ แม่ๆ FC สู่ผู้สู่คนนะคะพี่น้อง FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง ท่านใดที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องราวของพ่อโจนะคะพี่น้อง บอสโจเพิ่นได้ปล่อยเพลงมื้อวานนี้นะคะพี่น้อง สายเลือดนักสู้นะคะพี่น้อง ณ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการกำลังอยู่ในระหว่าง 1 วันนะคะพี่น้อง ว่า 1 วันสิติดมาแรงเท่าใดแล้ว แต่แน่นอนที่สุดก็ติดมาแรงเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่มื้อวานนี้ ตั้งแต่ต้นๆ แล้วนะคะพี่น้อง นั่นก็คือ ณ ตอนนี้ถือว่าติด 16 มาแรงแล้วนะคะพี่น้องนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 16 มาแรงนะคะ และที่สำคัญก็คือติด 5 มาแรงของหมวดทั่วไปนะคะพี่น้อง ส่วนหมวดเรื่องราวของเพลงนะคะพี่น้อง อยู่ที่ 16 มาแรงนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าประทับใจนะคะพี่น้อง ภายใน 1 วันก็ไปที่ 200,000 วิวนะคะพี่น้อง ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรนะคะ และแน่นอนที่สุดว่าเรื่องราวของการปล่อยเพลงในครั้งนี้ โอ้ย เพิ่นบอกว่าเพิ่นเฮ็ด MV สุดๆ ไปเลยนะคะ มีอีหล่าน้อยเข้าไปร่วมแจมนำนะคะ ถ้าหากว่าพ่อออกเพลงนี่ อยู่ใน MV บ่มีลูกสาวมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือถือว่าเป็นเรื่องราวของพ่อลูกคู่บุญนะคะ บอสโจเพิ่นเองก็ได้อยู่ในเรื่องราวของเพลงนะคะพี่น้อง ก็เป็นเรื่องราวของการตุ้มโฮม เรื่องราวของการก่อนที่จะขึ้นทำการแสดงหรือประมาณนั้นนะคะ ถ้าบอกว่าเบิ่งด้วยภาพนะคะพี่น้อง ก็สิมีการบูม เอิ้นว่าบูมเนาะ ถ้าภาษาบ้านเฮาก็บอกว่าปลุกพลัง บูมกันนะคะ พ่อก็สิเดมือไปก่อนนะคะพี่น้อง แล้วอีหล่าน้อยก็สิเอามือน้อยๆ มาค้างมือพ่อ ผู้อื่นก็มาค้างทับแล้วก็เฮ ประมาณนั้นนะคะพี่น้องนะ แอดเพนเองก็มีภาพมาฝากนิดหน่อยนะคะ แล้วบัดนี้บอสโจเพิ่นมาโพสต์นะคะพี่น้อง ในส่วนของเนื้อเพลงก็ถือว่า โอ้ย บอกว่ากินใจนะคะพี่น้อง บอกว่าผู้ใดฟังนี่บอกว่าน้ำตาพังนะคะ น้ำตาไหลย้อยนำเลยล่ะนะคะพี่น้อง ฟังไปแน่น้ำตามันก็มานะคะพี่น้อง มันเป็นเรื่องราวของชีวิตของยอดนักสู้อย่างบอสโจนะคะ กะยาวๆ ไปสำหรับคนที่มาประสบความสำเร็จแล้วพ่อบ่ยังประมาณนั้น หรือผู้ใดที่บ่มีพ่ออยู่นำก็ถือว่าเป็นเพลงที่รับฟังได้ตั้งแต่เด็กน้อยฮอดผู้เฒ่ากัดพุ้นละนะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นเพลงที่เหมาะกับสู่ผู้สู่คนนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของความประสบความสำเร็จพอสมควรนะคะ ทีนี้บอสโจเพิ่นเองก็ได้ลงได้โพสต์ว่าจั่งซี้พี่น้อง เพิ่นส่งรูปนะคะ ส่งภาพน้อยๆ นะคะ เป็นมือน้อยๆ ของอีหล่าหั่นล่ะนะคะ ก็เป็นที่รู้จักกันเนาะพี่น้องเนาะว่าซุมื้อนี้มือน้อยๆของอีหล่าน้อยบ่ได้เป็นเรื่องราวของการโจทย์ขานอิหยังกันนะคะบ่ใช่เรื่องราวที่จะต้องปกปิดนะคะณตอนนี้หลายผู้หลายคนก็ยอมรับได้อีหล่าน้อยก็ขอบคุณพ่อๆแม่ๆ FC ไปหลายครั้งแล้วนะคะในการยอมรับความเป็นตัวตนของอีหล่า มาตอนแรกๆอีหล่าน้อยเองก็บ่กล้าจะโชว์ปานใดนะคะพี่น้อง แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะพี่น้องมันเป็นเรื่องราวของปมด้อยเนาะพี่น้องเนาะก็บ่แม่นเรื่องราวที่จะต้องหยิบยกมาเว้ากันตั้งแต่ที่แรกๆนะคะหลายผู้หลายคนก็อยากรู้อยากเห็นก็ซอก็ถามไปนะคะไปๆมาๆ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่หลายคนรับได้พ่อๆแม่ๆ FC ก็รับได้ในตรงนี้นะคะไปๆมาๆซุมื้อนี้มือน้อยๆกลายเป็นมือหมานพี่น้อง ลางคนเองก็เอาไป ได้มาสัมผัส จับต้องมืออีหล่าน้อยแน่ก็เอาไปอธิษฐานว่าจะ หาลางคนก็ขายที่ขายทางก็ขอให้ แม่ขายได้ขอให้พ่อขายได้เด้อพ่อๆแม่ๆ FC หลายผู้หลายคนก็แค่อธิษฐานถึงเว้าถึงหรือจั่งใดก็มีการขายได้จั่งซั้นจั่งซี้ก็นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการ เอิ้นว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของความเชื่อของไผของมันนะคะ แต่บอกว่ามือน้อยๆของอีหล่าน้อยล่ะผู้ใดมาก็อยากจับอยากไหว้พี่น้อง ก็เพราะว่าอาจจะเป็นความสุขทางใจของพ่อๆแม่ๆ FC เนาะพี่น้องเนาะ ที่นี่ก็คือว่าเป็นเรื่องราวของการที่บอสโจเพิ่นเอามาโพสต์เพิ่นเอามือน้อยๆของอีหล่าน้อยมาให้หมู่เบิ่งนะคะ แล้วก็บอกแล้วก็ความหมายคือเป็นช่วงที่เพิ่นเอามาค้างมือพ่อพอดีนะคะพี่น้องแล้วเพิ่นก็โพสต์ว่าจั่งซี้พี่น้องมือน้อยๆของเพิ่นนี่ล่ะว่าซั่นว่ามือน้อยๆของเพิ่นนี่ล่ะ สิประคองพ่อ พยุงพ่อยามพ่อบ่มีแฮงเดิน นะคะอันนี้คือพ่อโจเพิ่นโพสต์นะคะพี่น้อง แล้วบัดนี้ในใต้คลิปนั่นนะคะพี่น้องก็คือพอเพิ่นโพสต์เสร็จแล้วเพิ่นก็มีแฮชแท็กเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าแฮชแท็กสายเลือดนักสู้ แล้วเพิ่นบอกว่าแฮชแท็ก แบ้น้อยของพ่อพี่น้อง เพิ่นใช้คำว่าแบ้น้อยของพ่อห่าลางคนสิบ่ทันเข้าใจเอเซนก็สิอธิบายคำว่าแบ้น้อยของพ่อ ความหมายที่เพิ่นแฮชแท็กตรงนี้ถ้าพ่อๆแม่ๆ FC คือจั่งแอดเพ็ญพ่อๆแม่ๆ FC ที่เขามารับรู้ที่เขามาตามชีวิตอีหล่าน้อยสิเข้าใจอีหล่าน้อยพ่อโจสิเอิ้นว่าแบ้น้อยนะคะพี่น้องหน้าตาแบ้ๆบ้านๆหน้าตา บ่ได้เสริมได้แต่งหน้าตาแบบ มาแบบบ้านๆนะคะพี่น้องพร้อมกันนี้บัดนี้ก็มีผู้เอาแบ้น้อย พ่อเอิ้นแบ้น้อยก็มีผู้เอาแบ้มาให้อีหล่าน้อยเด้พี่น้องก็เลยได้เอิ้นกันว่าตัวแทนอีหล่าน้อยก็คือแบ้น้อย พ่อโจเพิ่นใช้คำว่าแบ้น้อยของพ่อ พี่น้อง คำว่าของพ่อนี่มันรู้สึกกินใจเด้พี่น้อง เพราะว่าหยังอีหล่าน้อยเข้ามาปุ๊บ บอสโจเพิ่นก็รู้สึกว่าเพิ่นมีเซนส์ว่าเพิ่นจะรับเด็กน้อยคนนี้เข้ามาเป็นลูกบุญธรรม เพิ่นก็รับอีหล่าน้อยเป็นลูกบุญธรรมตั้งแต่บ่ทันได้ดังเลยพี่น้อง นี่คือเพิ่นบอกว่าเพิ่นอธิษฐานไว้ว่าเพิ่นอยากมีลูกสามคน มีลูกสาวสามคน เพิ่นว่าจั่งซี้ ตอนนี้เพิ่นมีแล้วคือน้องลำเพลินกับน้องลำแพน ความหมาย เพิ่นก็เลยรับอีหล่าน้อยเข้ามา เพิ่นถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้ นี่คือความรู้สึกของบอสโจนะคะ พี่น้อง เพิ่นก็เลยรับอีหล่าน้อยเป็นลูกบุญธรรมนะคะ พี่น้อง เพิ่นก็เลยได้แฮชแท็กว่าแบ้น้อยของพ่อนี่ล่ะนะคะ พี่น้องให้เข้าใจตามนั้นเด้อพี่น้อง คำว่าแบ้น้อยของพ่อนะคะ นั่นคือเรื่องราวที่พ่อลูกนะคะ บอสโจเพิ่นก็เอิ้นอีหล่าน้อยเป็นลูกคักๆนี่ล่ะนะคะ พี่น้อง เป็นลูกบุญธรรมที่เพิ่นฮักนะคะ เป็นลูกบุญธรรมที่เพิ่นบอกเลยว่าเพิ่นถือว่าเป็นลูกอีหลี หลายคลิปที่แอดเพนเคยลงไปนะคะ พี่น้อง นับตั้งแต่มื้อบวงสรวง มื้อวางเปิดฤดูกาล บอสโจเพิ่นก็ให้พรลูก ลูกเข้ามาขอพร อีหล่าน้อยขอพร เพิ่นก็บอกว่าหัวใจของพ่อ หัวใจของพ่อ หัวใจของพ่อ เพิ่นเว้าสามเทื่อ เพิ่นให้พรลูกบาดนี้นะคะ พี่น้องย้อนไปเบิ่งได้เด้อจ้าเด้อ แอดเพนเองก็ได้ลงไว้อยู่นะคะ พี่น้อง แล้วอีกตอนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องราวของอีหล่าน้อยกับพ่อนี่แหละนะคะ พี่น้องนะ จั่งใดก็ให้บอกว่าย้อนไปเบิ่งก็แล้วกันนะคะ พี่น้อง บอสโจเพิ่นถือว่าเพิ่นฮักอีหล่าน้อยเป็นลูกแท้ๆนะคะ พี่น้อง ก็ถือว่าคำว่าแบ้น้อยของพ่อให้พี่ๆน้องๆได้เข้าใจตามนี้นะคะ พี่น้อง ท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ พี่น้องก็ขอบคุณหลายๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องเด้อพี่น้องเด้อ พร้อมกันนี้อยากจะแสดงความคิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้เลยนะคะ พี่น้อง ท้ายคลิปอีหล่าน้อยกับพ่อ ก็ฝากช่องให้กับแอดเพน ขอบคุณหลายๆในความกรุณาของเพิ่นนะคะ พี่น้อง ขอบคุณพ่อๆแม่ๆ FC ที่กรุณาเข้ามารับชม เฮงๆปังๆ สุผู้สุคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ